เย้ เพราะเราก็คือจาก Compadre Cooking Yummy First วันนี้เนื่องจากคนของเราไม่ครบ
เฮ้ยมึงอย่าเล่นนะ
เอออย่าเล่นมากเฮ้ยอย่าเล่นมาก วันนี้คนของเราไม่ครบนะนะครับ วันนี้คนเราไม่ครบ ซึ่งเซฟวิน
เดี๋ยวรายการต่อไปนี้รายการก็จะทัวร์ลง
เด็กล้างจานเด็กล้างจาน
ดีดี้ ไม่อยู่ เราก็เลยมาการตัวเสริมหนึ่งสองสามแขกรับเชิญพิเศษของเราสามคนนะฮะ เป็นพวกขี้มึนทั้งหลายที่มาแก้ศูนย์กันวันนี้
เอามึงก็ประจานกูลงสื่อเหรอ
อะไร
มันลง ยูทูบ มาเนี่ย
ไม่แก้ศูนย์วิชาชุมนุม ซึ่งเป็นวิชาที่พวกเขาไม่น่าติดเลย เป็นความผิดพลาดของเพื่อนของพวกเขาเองนะฮะ
ส่วน
โอเคปะ
โอเคโอเคอันนี้อันนี้อันนี้ไปกันได้อยู่
อ่ะ วันนี้จับฉลาก อี พี วันนี้
เอ้ยจับฉลากมามา
เอา จับก่อนเลยนนท์ อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
ถ้าเฟรมได้เป็นน้ำหมอนตกหัวแกเลยเนาะ
เจมมึงได้สุดท้ายกว่าเจม
อ้าวไอ้ห่า
อ้าวเลขหาย
ไอเนี่ยของไอ้มุกไม่ก็ของไอ้หญิงเนี่ยแหละ
เหรอ
แล้วไหนไหนเป็นของหญิงอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
ไม่ต้องลง เอา
อ๋อ
อันนี้เกิน
เฮ้ยกูได้วะ
ไหน
ได้กัน
ใครได้ใครมีปากกา
อ้าวรอดรอด
ใครมีรอยปากกา ปีเตอร์คุย
ไอ้สัตว์
ได้ไม่บอกไอ้สัตว์
กูว่ามึงว่ามึงจะทำอะไร
มึงได้กำหนดเมนูอาหาร
มึงอย่าเอาส้มตำนะมึง
โอเค
เอา เอาอะไร
ปิ้งน้ำแข็งครับ ทำให้ดูก่อนด้วย
มันพ่อมึงมาทำอ่ะ
ทอดน้ำแข็งก็ได้
เอาดี
เอารายการ
แล้วมีอะไรล่ะ
เอาน้ำแข็ง
ๆอยากกินอะไรล่ะ
วันนี้
กูอยากกินไอ้นั่น
ทอดไข่ครับ
ทอดไข่ไข่เจียวไข่ดาว
ถ้าไข่ใส่เลือด
ออมเล็ตออมเล็ต
เอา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 ไข่ ไข่ไก่ครับ
อะไรของมึง
ก็เอาไข่ไก่
กูขี้เกียจตัดต่อเยอะจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้กูเอาอะไรล่ะ
ๆก็แล้วแต่ เอาดี
เอาน้ำแข็งใสอ่ะน้ำแข็ง
สองสาม
ข้าวผัดครับ
ข้าวผัดหมูข้าวผัดไก่ข้าวผัดอะไร
ข้าวผัดปลาหมึก
ข้าวผัดปลาหมึก
ไข่ดาว
หรือไม่ก็ปิ้งชูการ์ไรเดอร์กินเนี่ย
ข้าวผัดปลาหมึกใช่ไหมโอเค
ไม่เชื่ออันนี้กูนึกว่าจะเป็นรายการเอาหูฉลามเอาอะไรพวกนี้กูไม่นึกว่ามันจะเป็นไข่ดาวหรือไม่ก็
เอามึงเอาไป
มันก็ถึงช่วง Special Sausage ซึ่ง Special Sausage ของเราวันนี้ ใครจับได้ใบนี้
หนีเลย
เป็นคนกำหนด Special Sausage จับไปเลย
เสียงอะไรของมึงเนี่ย
ไม่เคยเล่นไพ่ ไม่เคยเล่นไพ่ ไม่เซียนด้วย
มันก็เสียมาก
กรีดเฉย
กรีดกรีด เห็นไหม
มีสี่ใบมึงจะกรีดเลย
สัตว์มึงก็หลบนี่
เอาจับพร้อมกันจับเดี๋ยวไอ้เบื้องจับไว้แล้วค่อยดึง
กูกูไปนี่ไปนี่ไปกลางไปกลาง
จับไว้จับไว้
โอ้มึงเอาไปไหนก็ได้หรอกเพื่อน
จับไว้จับไว้จะเปิดหนึ่งสองเดี๋ยว
เดี๋ยว ให้กูจับก่อน
จับเฉยๆไหมจับ
หนึ่งสองโอ้ย
ไอ้นนท์
ดึงออกเลย
เปิด
เย่
บักนนท์ได้
อ้าวกูได้
ประหลาดดี
เอ้ยโซกล้อง
ตัวโปรดกูเลยนะเนี่ย
อ้าว Special Sausage เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะไปทำอะไรนะครับปะ พอแล้วเราก็ไปซื้อของมาเรียบร้อยซึ่งก็ผัดปลาหมึกของเราต้นหอมมะเขือเทศกระเทียมนี่แล้วแต่ว่าจะใส่ไม่ใส่นะแต่สำหรับเราสูตรพิเศษนะ แล้วก็ไข่ไก่ปลาหมึกเราใช้รุ่นใหญ่แล้วก็วัตถุดิบลับขนุน เรามาหาไม่ได้หรอด้วย
มึงซื้อมาทำอะไร
ซื้อมาสอบไก่
ฮะ
มาบดใส่ข้าวผัด น่าอร่อย และขณะนี้เราจะทำกันเลย นะฮะ ทำทีละสองจานดีกว่า ทำทีละสองจานมันน่าจะเร็วโอเคเรา ไม่ข้าวแม่งใส่ทีหลัง ใครใคร
เตรียมก่อน
ใคร
เถียงแค่กระเทียมก่อน
เออ
ใส่กระเทียมก่อนป่ะนี่ กระเทียมก่อน
เอากระเทียมมาใส่เอ้ยไม่ต้องใส่เยอะเอา
มึงบ้านน้ำมันเสร็จดิ
บอกว่ามีน้ำมัน กระทะแบบนี้ไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้เชี่ยโคตรร้อนเลยใส่เร็วๆ
ไข่ดาวใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ไข่ไข่ตุ๋นครับ
เฮ้ยไม่ต้องใส่เยอะกระเทียมนะ
แม่นี่ตีไม่ตีมึงมึงเล่นกูกี่บาทก็ตี
มันตีดไง
ไม่มีน้ำมันเลย
เออ พี่เลี้ยงมาเอาน้ำมัน เอาตักข้าวมาใส่เร็วๆ ข้าวใส่ เร็ว เร็ว ไป ใส่เรื่อยๆเลยเดี๋ยวบอกพอ ใส่อีก
ว่าแม่งไม่ได้มาแดกว่าแม่งมาผัดเลย
ใส่อีก
โอ้
ใส่
พอแล้ว
สองจาน ตอนนั้นใครมาเก็บวะที่พวกกูทำ
ดูสิ
ไม่ไม่ไม่กูเนี่ยแหละเก็บ เอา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 ต้นหอมมาเร็วๆ ใส่ใส่พอพอพอ แค่นั้นแหละ เอ้ยไม่พูดอะไรเลยเหรอมิ มิก มิกมันเหงา มี
มันเหงาฟังว่ามันเหงา
เอาขนุนมาใส่นี่นะครับวัตถุดิบหลักพอแล้วพอแล้วพอแล้วมันจะไม่เหลือไม่พอ เฮ้ยวัตถุดิบหลักไอ้เหี้ยปลาหมึกกูลืมแม่งเหมือน
กูอยากจะบอกว่าต้องเอาปลาหมึกต้มก่อน
เออต้องเอาปลาหมึกใส่ก่อนไม่เป็นไรเว้ย
แล้วหมาจะจะได้
และขั้นตอน
มันมันเป็นการลัดขั้นตอนที่ถูกต้องเว้ย โอ้ยน่ากินว่ะ
กินพ่อเหี้ยมึงแดกเลย
เหี้ยไม่ล้างมือเลย
กูล้างแล้ว แต่เมื่อกี้กูเพิ่งไปจับตกดากมา
เห็นนนท์คลิปนี้ก็ไปกูเลย
<laughs> มึงตัดนะมึงตัดนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เครื่องปรุง
นี่ก็แดกจังเลย
โอ้โหแม่ง ขี้แตก
กินปลาหมึกคนนะ
เออ
โอ้โห
มึงเก็บเด้อ มึงเก็บเด้อตรงพื้นอ่ะเข้าใจ
เออใส่อีกใส่อีก เอาหมดซองเลย
ของใครอ่ะ
เอามึงใส่ซอสอีก โอ้ยมึงอย่าเพิ่งมันจะไม่พอมึงหิวอะไรกันเนี่ย
รู้เขา
ไหนวะน้ำตาล เอ้ยน้ำตาลไม่
ใส่หม้อ
ใส่เห็นว่า ใส่รถเดี๋ยวมันจะว่าเกินไป
เอาออกซะนี่
ใส่ให้หมด
มึงจะบอกซะลวกเว้ย
หยิบอะไร
หยิบผักหอม
เอาใส่นิดนึง
มีอะไรใส่ให้หมดครับ
ไม่ต้องใส่เยอะ
ร้อนร้อนร้อนเออ
ใส่อีกใส่อีกใส่อีกพอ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  เอาละครับเราก็ทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแต่ละคนแต่ละจานไปซึ่ง Special Sausage ของเราจับได้ใบนี้เป็นคนโดนนะฮะ
เหมือนเดิม
สี่คนครับ
เหมือนเดิม
ผมไม่เกี่ยว เอาจับเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งกูสับก่อนกูลืมว่ะเฮ้ยอย่า ตอนนี้แอมอยู่
กูกลัว แม่งจะร้องไห้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวมึงเตรียมน้ำโค้กไว้ก่อนให้เผื่อใครกินแม่มันเผ็ดจริงๆนะมึง
โอ๊ยมึงเจออีกยิ่ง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 จืดอ่ะ จริงๆเจอน้ำโค้กอ่ะ
มึงกินน้ำโค้กไม่แซ่บแน่นอน
เฮ้ยอย่า อย่าดู
เอ้ยละบอย
เอาอย่าดู
จับไว้ก่อน
โอ้ยอย่าดู
เอาเอาถอดให้เอาถอดเร็ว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 
อย่าอย่าล่ำ
เฮ้ยกูกูกูไปแรกกูไปแรกกูไปแรก
กูกูไปนี่ กู โอ้
โอ้ยอย่า
กูกูขวากูขวาสุดกูกูบนอ่ะเออ
กูกลัว เจมส์กูว่ามึงเฉยๆนี่มึงโดนแน่นอน
มึงเอาลงเอาลง
เฮ้ย
กูไม่โดนกูทำบุญมาดี
เร็วๆเถอะ
ยืนขึ้นทุกคนยืนขึ้น ยืน
กูยืนแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดเปิดพร้อมกัน เปิดพร้อมกัน เปิดพร้อมกันอะไร อ๋อจับแล้วค่อยเปิดพร้อมกัน
จับก่อนจับก่อน
จับก่อน
โอ้กูอยู่ตรงไหนก็เอาตรงนั้นแหละ
เอาเอาแม่วินเนอร์
วินเนอร์
อะไร
วินเนอร์
โอ้วินเนอร์
วินเนอร์ วินเนอร์ลงมา
ใครโดนใครโดน
เฮ้ยดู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 ก่อนดูก่อน เอาเปิดพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ปอกกาสอน
วินเนอร์
วินเนอร์มา
เฮ้ย
เอาคุณมีความรู้สึกยังไงครับ
เอากี่ช้อน
เฮ้ยตูดมึงบานแน่
กับ ที่โดนเนี้ย
โอ้ยทำใจยากครับ
แล้วแล้วแล้ววันนี้คุณจะกินกี่ช้อนเนี่ยครับ
คำเดียวครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่
เอ้ยไม่ต้องพูดกูตัดสินเลย
พวกกูตัดสินเลยอะไร
กูดูเขาเลือก
ป้า ป้า
พอแล้วพอแล้วสงสารมันน้ำนะ
มึงได้กลิ่นมึงฟังกลิ่นนะมึงลองดูกลิ่นกัน
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอแล้วล่ะเพื่อน
มีแฮร์รี่บอยอยู่
เฮลบัวก็ช่วยอะไรกูไม่ได้หรอก
ช่วยได้มันเป็นน้ำโค้ก
สามมึงสามเองมึงสามเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่
เอาเอาหมดเลยวะ
ห้า
เฮ้ย
หก
ไอ้เหี้ย
เจ็ด
เจ็ด
อ่าเย่อ่ะพอแล้ว
พอ
ยอดบอบอคุกเลย
คุกคุกยังคุก เอาเลย
ขี้โล่งเลยทีเดียว
ที่ลง โอ้แดกคือคือลูก
มึงดูกลิ่นกัน
ต้องกินพริกหน่อยต้องกินพริกหน่อยเดี๋ยวกูตักให้ คำเดียวคำเดียวพอคำเดียว เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไม่หมด
คำเดียว
หมดเลย
หมด
หมดจาน
หมดจาน
มึงบอกไม่มึงบอกว่าไม่หมดไม่ว่าเนาะ
ไม่หมดไม่ว่าแต่มึงโดนหยามอ่ะแล้วมึงก็ไม่ได้กำหนดเด้
กูกินแต่ปลาหมึกเลย
กินดีๆกินดี
เอาปลาหมึกให้หมดเอา
ไม่กล้ากัดเล็บลิ้นนะเดี๋ยวเห็นแน่
เอาละครับเมื่อถึงคราวสุดท้ายเขาจะต้องกินเพียงหนึ่งคำเท่านั้นเพื่อเป็นการฮึดสู้มันจะมีตอนพริกด้วยเออเอาละครับ
โอ้วินเนอร์น้อยอยู่นะ
มันมีตอนนี้
เขาที่ทำการทำใจมองไปที่ช้อนละเลงละลี่ละลือละเลละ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 
อ๋อใช่ไหมเนี่ย
เอ
รอใคร
อ
รอใคร
กินกิน
ล่ำไร
เข้าปากเอาหนึ่งสองสามยังไม่เขาลีลาอยู่อ๋อ
ตลกบริโภคไอ้สัส
อะครับเอาละตลกยังติดตลกอยู่แค่นิดนึงเอาหนึ่งสองสามเอาเล่นตลกอีกแล้วเออถ้าชักช้าเพิ่มเป็นสองช้อนเอาละครับ มันไปแล้วครับ
หนำเข้าไปแล้วครับหนำเข้าไป
ไปแล้วครับ อ๋อลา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  อ่านึกถึงเหมือนที่เราเจอกันครั้งแรกกับพริกป่น น้ำโค โคล่า น้ำอารมณ์ เออ เขาสิ่งแต่น้อยมาเออเขามองไปเขายิ้มแย้มแจ่มใส
ยังพ้องเบ้อร์
โอ สุดยอดไปเลยนะฮะ เอาละครับหมดหรือยังแล้วหมดแล้วอ้าวปากโช ยัง
ยัง
ยังยังเล่นมุกอยู่
เขาคือคู่สุดยอดครับเอากินไปแล้ว ครับตัวอะไรกันเรา จบการ จบ อี พี หนึ่งเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย
มึงมีน้ำดิ
น้ำไม่มี
อ้า